ไม่อยากคบกับใคร
ก็ชอบไปหวานไปเลย
คบกับใคร
ตรงเนี้ย
ไม่กินรถเหรอเสือ
นาลีฟ
นั่นน้ำเอ ไก่เปล่า
มาเก็บมา
กินเลยกินไปเลย ไม่เข้า เอ้ยไม่เกี่ยว
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อยาก
โคตรซอมบี้
ไหน
ตัวซอมบี้ประกันป้องกัน
จะกินมาเลย มาก็มา ตกลงวันแล้วนี่ป๋าป๋ากินเลยกินกินข้าวกันแล้ว ข้าวตอนเช้าเรากินนมใส่แล้วอิ่มแล้วกินกินมาเลย
นะ
เอาจิ้มมา ยาก
มามา
อืมทำไมมากับเพื่อน
ใครเรียกฉัน
ผี
จ๋อจ๋อ
จะมาถังแตกวะ ทำไงวะ
เออผม
ไม่
สิ่งยากสุดในโลกคือการเอาชีวิตรอดโดยที่แบบ อ่ะ จะว่าไงดี
ทอดดีเลย
อาจารย์
ไม่มีพืชไม่มีพืชป้องกันเลยไม่มีพืชอะไรเลย ผมคือการเอาชีวิตรอดที่ยากที่สุดในโลก
เขามีน้ำตาลใส่ผมต้องต้นกะทิตรง
กูจะผ่านด่านที่แล้วมาจ ลำบากจริง
แต่นอนยัง
ฮะ
นี่ตัวใหม่ทำอะไรได้ กินนานไหม
ร้อยกระเป๋า
กินอิ่มนะครับ
สี่สิบกว่าเลย
แล้วแกก็เก็บเขาก็มีหา นอนให้แม่ คือยายบอกว่ามันมีหากินเยอะมาก
แม่งเขากิน
แม่บอกว่ามารีหาของกินมา มารีบอกว่ากินมาก
ไม่อยากกิน โบวิ่งขึ้นบ้านเลย แย่ แย่
กินจริง ไม่กินนานจริงครับ
ใส่ลูกไป
ตีหูตาเป็นทาขาดสาว
ใครอยู่แก้มขาว
นี่
มา มาตังปีไหน
สี
แม่ ไม่ไม่คน
อยู่ก็อยู่ก็
แล้วปีสี่เดือน
เอทีเอ็ม ถ้าป๋ากดฟรีไปไอ้สี่เดือน เพราะค่ากดบางทียี่สิบสิบ ก็ไม่อร่อย นะ
นะ
ไม่อร่อย
อืม ทำไมอร่อยกินกินกินเลย
ไม่ใช่
ข้าวกับข้าวไม่อร่อย
คุกกี้อร่อยป่ะ
ฮะ
คุกกี้อร่อยป่ะ
ฮะ ครับ
อืม กล้วยหอมอ่ะ
ไอ้นะจริงๆตอนนี้ เธอในตำนาน
กล้วยหอม กล้วยหอมเลย บอลกินแบบกล้วยหอมนี่อะไร
ไม่กินครับไม่กิน
เนี่ย
เป็นไปได้
จริงๆหาตัวหาตัวหาไม่ได้ อะไร นี่อะไรเนี่ยเนี่ยอะไร แต่ก็เป็นที่กินไข่มันเหลือไม่ได้กินแล้วกินไม่ได้อย่างเงี้ย กินน้ำมันทำไม กินเยอะเลยไป ไม่ได้มันจะไปโรงพยาบาลเลย
มี แต่วิปเปอร์สองนัดเป็นสบายเลย เหี้ย ยิบยิบ
อะไร
ไอ้เหี้ยน่ากลัว เอส อี โอ ไอ โอ ออกมา มันออกมาประชดอะไอ้เหี้ยออกมาตอนนี้อะจบแล้วอะ มา บอกว่าไก่อีกมันลองเล่นเองดิไอ้เหี้ย เล่นเล่น
อะไร
จะจะบอกว่า มึงล้ออีกไก่ไก่ไก่อะ อืมดูแล้วเล่นเองดิ
พี่ตั๊กเขาเป็นไรอ่ะ เอ๊ะ สองแปดเจ็ดเป็นไร
อะไรคือปุ๊ระเบิดขวดมาดิ อะไรคือปุ๊ระเบิดขวด
อ่าไอ้นี่นะ แดงไอรี่นะแดงไอรี่
ที่หาเสื้อเลย
เออเยอะแยะ
เนี่ยตัวตัวเขียวกูบอกตัวตัวขาวใส่ วันเนี่ยตลาดเลยตลาดหมอเสื้อริมน้ำ เสื้อยืดขาวๆอะไรก็ได้ เออ มันคือมันหนาวเราจะมาก่อไฟ หาเรื่องเรื่องอะไร
อืมหนาวเนอะ อะไรจะเล่นหมดหมดไอ้เกมปกติ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ
มันต้องมีเปลี่ยน
กดอีกได้ปะ
ไม่ต้องกดกูจะเก็บตังค์
อ๋อมันเสียตังค์อะ
ได้แล้ว อ่า
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ดังนี้ เวลาเก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิด มหาวิทยาลัยมหิดลจังหวัดนครปฐม พระราชทานปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดล มีผู้สำเร็จการศึกษา ผู้สำเร็จการศึกษา เข้ารับราชการปริญญาบัตร หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองคน ประกอบด้วยวิทยาลัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล คณะประศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาการแพทย์ คณะพยาบาลศาสตร์ คณะประชาวิทยาเขตนครสวรรค์ คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ เพิ่มเติม หนึ่งร้อยคน ประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ วิทยาลัย และวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ราชเทวี นอกจากนี้มีผู้เข้ารับราชการทุนคณะจำนวนสองคน ในการนี้พระราชทาน ว่าการพัฒนาฝึกอบรมประสบการณ์ หน้าที่อย่างสำคัญมุ่งมั่นสร้างเป็นการที่ทำสังคมและสังคมสู่สังคม สังคมที่เป็นสังคม เนื่องจากเป็นเรื่อง และความสำคัญ ของมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังได้เห็นถึงโรงงานที่ต่างตั้งแต่ และการ ผู้มี จะไม่เห็นด้วยความเป็นกลางของผู้มีผู้ใหญ่ และ ข้อมูลภาษีที่ได้รับ และต้องขึ้นไปปราศจากอคติ เรื่องนี้ทรงพระราชโลกของเจียงปาน ให้ทรงขึ้น ที่
มั่นใจครั้งนี้ชนะแน่นอน
ฉันมา เออ
เกมครับ ยังครับยัง เป็นไฟ
ก็
ไม่เคย มันไม่มีมันมันมันคนตายแล้วไม่ผัดไทยแต่มันโง่ขอให้ยาพิษขอก็ต้องไม่มี มันมันต้องเหี้ยเลย เงินตายบานบอกเลย เรื่องเนี่ยนะ มันมันจะเอาอะไรกันไหนบอกมันมีค่าคนตายไปสองเดือนที่โอ้ เรามีอยู่ในตาบอด ตายได้ไปสองเดือนเนี่ย ไม่มีเรือจีนปัญหาเนี่ย เรือใหญ่ๆ
แป๊บแป๊บนึงนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่ไม่ ประเทศจีนประเทศใหญ่ เรือประเทศ
ได้ละ
ประเทศอะไรที่ที่คนเยอะ นี่
หลายประเทศเลยดิ
จีน แล้วที่ภาคทหารคนมันทายไม่ถูก ทายทายเกมคนทายไม่ถูก
ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่จีนเป็นใหญ่นะไม่ใช่นะ
ใช่ใช่
โซเวียตอะไรนะ